สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิดเติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจกับปอดรวีรินทิรานาทองบ่อจรัสใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ YouTube Facebook Instagram TikTok ถือได้ว่าเป็นช่องทางการสื่อสารบนโลกออนไลน์ที่ทำให้เกิด YouTuber และ Influencer ที่มีชื่อเสียงมากมาย แถมยังมีรายได้ไหลเข้ากระเป๋าอีกด้วย ว้าว ทำได้อย่างไรต้องติดตามนะคะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็น Influencer YouTuber ส่วนใหญ่สามารถสร้างรายได้ตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักล้าน โอ้โห น่าทึ่งจริงๆค่ะ เรียกว่ายอดวิวยอดผู้ติดตามยิ่งพุ่งขึ้นสูงเท่าไหร่ รายได้ก็พุ่งสูงตามนั้นเลย เอ๊ะ แล้วถ้าอยากเป็น Influencer YouTuber แบบนี้ต้องทำอย่างไร อ๋อ ต้องทำอย่างนี้ค่ะ เริ่มต้นด้วยการสำรวจตัวเองก่อนว่าเราชอบหรือถนัดในเรื่องไหนเป็นพิเศษ เพื่อนำเสนอสู่ผู้ชมในโลกออนไลน์ แล้วกำหนดกลุ่มเป้าหมายว่าจะผลิตงานให้ใครดู เด็กวัยรุ่น วัยทำงาน ผู้สูงอายุ นักธุรกิจ หรือประชาชนทั่วไป จากนั้นวางเนื้อหาร้อยเรียงเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบให้เข้าใจง่าย ภายในเวลาที่เหมาะสม ไม่สั้นและไม่ยาวจนเกินไป เพราะผู้ชมในโลกออนไลน์ส่วนใหญ่ไม่ชอบอะไรที่เยิ่นเย้อค่ะ อย่าลืมใส่ความสนุกสนานเพลิดเพลินซาบซึ้งประทับใจเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อให้โดนใจผู้ชมของเรานั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าผู้ชมลองลงมือทำดู เพราะว่าคุณอาจจะเป็น YouTuber คนใหม่ในเร็วๆนี้ก็เป็นได้ สู้ๆค่ะ และเราจะกลับมาเอ๊ะ อ๋อ กันใหม่ใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว